หลังจากเปิดตัวสก๊อตอีซี่ซุปไก่สกัดอร่อยดื่มง่ายไม่คาวไปเมื่อปีที่แล้ว มาในปีนี้สก๊อตอีซี่ยังคงรุกตลาดซุปไก่อย่างต่อเนื่อง กับพรีเซนเตอร์เจ้าพ่อเดี่ยวคนดัง โน้ตอุดมแต้พานิชที่มาตอบย้ำคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในสุขภาพ เพราะซุปไก่ตัวใหม่นี้ได้พัฒนาให้มีรสชาติที่ดื่มง่ายกว่าเดิม รวมถึงมีสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นซุปไก่สกัด DHA โอเมก้า 3 และวิตามินต่างๆ รวมถึงวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองอีกด้วย
สกอต อีซี่จะเป็นตัวช่วยของพี่โน้ตในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะถ่ายทำถึงบรรยากาศจำลองเหตุการณ์ว่าพี่โน้ตอยู่ในกลุ่มของทีมงาน แล้วก็ต้องการที่จะ create แล้วมันคิดไม่ออก ก็เลยต้องการตัวช่วยก็เลยไปเปิดหาตัวช่วย ซึ่งก็เซอร์ไพรส์คนดูด้วยกันเป็น ตัวช่วยที่อยู่ในตู้เย็น ซึ่งสุดท้ายก็คือสกอตอีซี่นั่นเองครับสกอตอีซี่เป็นซุปไก่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ คือฉีกแนวจากซุปไก่เดิมๆอย่างสิ้นเชิงนะครับ เป็นซุปไก่ที่ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ แล้วก็เป็นซุปไก่ที่อร่อย อร่อย อย่างที่พี่โน้ตเคยบอกในเวอร์ชันที่แล้วว่าอร่อยมากๆนะฮะ คือ เราจึงมั่นใจว่าสำหรับผู้บริโภคที่ไม่สามารถดื่มซุปไก่ตามปกติได้ ตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ และที่สำคัญคือเรามี DHA และโอเมก้า 3 ซึ่งบำรุงสมองแล้วก็มีวิตามิน B12 ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ไม่สามารถดื่มซุปไก่ปกติได้
เรื่องมันเป็นเรื่อง ของการเหมือนประชุมหาไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ พนักงาน เรื่องเล่าเหมือนพนักงานที่บริษัท เวลาคิดประชุมหาไอเดียแล้วคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปหาอะไรมา ดื่ม ช่วยให้ ไอเดียมันงอกออกมา มันปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย เรื่องมันคือประมาณนี้แหละครับ โฆษณาไม่ต้องฝากหรอก ฝากไปลองดื่มสกอตดูนะฮะ
พิสูจน์ความอร่อยของซุปไก่สกัดอีซี่ได้แล้ววันนี้ ที่ร้านสะดวกซื้อและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศ